<laughs> เจ๊กลัว โอ้โห
ซี่ค่ะ
โอ้โห ลุงอยู่ด้วยอ่ะ ลุงอยู่ด้วยอ่ะ โอ้หนูชื่อแอนแอนนะคะ
เราชื่ออะไร ไปห้องนั้นสิ มานี่มานี่
50,000เจเท่าไหร่50,000 50,000 50,000
ชีวิตเขาน่าสงสารขนาดไหน
ฝากสีมุมห้องไว้ทุกคนนะครับผม
ครับผม
จุบิ แป๊บนึงได้ไหม โอ้เจยังแต่งตัวไม่เสร็จเลยอ่ะ ค่ะมามี
ไหนลูก
ผมมาเปลี่ยนซูทแล้ว
อยู่ไหนหมามีจะหนูอยากมาทำอะไรกับหมามีไหมอยากแบบมาหาเล่นๆด้วยกับหมามีไหม
เดี๋ยวหนูต้องไปช่วยแก๊งทำงานค่ะเพราะไปทำงานกันหมดแล้วหนูนั่นจะโดนด่า
แบบไม่มีเวลาว่างสักหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายเหรอลูกแบบตอนนี้หมามีคือแบบ ป้ามีป้าจะชวนหนูไปแบบไปทำงานน่ะไปไหม
ได้ค่ะมามีอยู่ไหนเดี๋ยวหนูไปหา
นี่ส่งโลให้นะครับลูก
โอเคครับ โอ้น้องแก๊งโกรธแน่เลย เจ๊ทะเลทลาย โอ้ยโกรธแน่เลย หนีดีกว่า
หนูได้ยินหมามีไหม
ได้ยินครับ
หนูไปเปลี่ยนทรงผมกับสีผมลูกแล้วก็ไปร้านเสื้อผ้านะเปลี่ยนเสื้ออันทอโซ่อันที่441เอาสีอะไรก็ได้ใส่มาแล้วรองเท้าศูนย์ แต่มันมีส่ง
441รองเท้าศูนย์ ได้ครับ
โซ่441สีอะไรก็ได้แล้วก็รองเท้าศูนย์ลูก
โอเคครับได้เลย
เอ๊ยยังไงเราเปลี่ยนทรงผมสีผมด้วยนะลูก
ได้ครับ
A few moments later.
โอ้โห เจไม่สามารถเซฟชุดนี้ได้ว่ะ โอ้โหหลัง โอ้โห วันนี้เราจะเป็นนักสืบนาตาชา เราต้องไปปฏิบัติภารกิจในการตามสืบคนที่หมามีคอยสั่ง น่าจะมีผลได้ผลเสียกับธุรกิจของหมามี เราจะต้องเป็นนาตาชาที่สมบูรณ์แบบให้ได้ เสียดายที่วันนี้มีแต่นาตาเจนาตาพีไม่อยู่ โอ้โห เจ๊กลัว โอ้โห
เจสซี่ค่ะเจสซี่
โอ้โห ลุงอยู่ด้วยอ่ะ ลุงอยู่ด้วยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ลุง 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 ลุงอยู่นะมี โดนตีนะ ลุงแกกูอยู่อ่ะทำไงดีอ่ะ เจ๊จะทำยังไงดีเจ๊ทำยังไงดีเจ๊ทำยังไงดีอ่ะ ทำไงอ่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ มันไม่ได้ปะวะแกฉันเสียฉันก็เสียปกติฉันไม่แทบไม่เปลี่ยนเลยนะเว้ย มึงไม่พูดได้ไหม
หนูต้องไปบอกป้าก่อนไปบอกป้าไปบอกป้า
แล้วหนูพยายามปลอมเสียงก่อน <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้50,000นะลูกชั่วโมง50,000
โอเคค่ะ โอ้โห
ค่ะ
แล้วเรียกน้องเดียวได้ไหม
เอ่อ
หารได้ไหมหารได้ไหมครับคนละ5,000คนละ2,000
บอกเขาครึ่งชั่วโมงนะ
พี่คะคนไหนอะคะ
ก็ DMH ไงคะ
ห้องไหนอะคะ
ในห้อง มีคนมาเพิ่ม พูดหน่อยพูดหน่อยได้ไหมชื่ออะไร
หน่อยที่ต่อยเลยนะถ้าพูดหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ
เราชื่ออะไร
แอนนะคะ
ไปห้องนั้นสิมานี่มานี่
แอนแอนค่ะ
โอ้โห
แอนสัดส่วนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้องลองวัดดูเองอะค่ะ
แม่ พี่ชายสนใจน้องแอนไหมครับพี่ชาย น้องน้องราคาไม่แรงเลยนะครับราคาเบามากเลยฮะแต่ดีกรีความร้อนแรงของน้องเนี่ย ทะลุประหลอดอะเอาง่ายๆพี่ชายสนใจไหม
ไม่แรงค่ะครึ่งชั่วโมง500,000
ฮะ
เออไปเลยครับไปเลยครับ ไปไกลเลยอะ
นี่หนูกะขายออกหนูกะไม่ขายเลยเนี่ยฮะ
ของดีมันก็ต้องยอมจ่ายกันหน่อยอะค่ะพี่ชาย กูจะตายไหมวะ เออเชฟช่วยด้วย เจมาทำอะไรที่นี่
419ค่ะ41
พอรู้นะโดนตีตายหาแน่นอน
มาตรงนี้หน่อยเด็กๆตามเจ๊มาหน่อยจ้าตามเจ๊มาห้องนี้หน่อยลงตรงนี้ไม่ได้ลงทางเดิมที่เข้ามา
แล้วพี่ชายไม่เข้าหรอพี่
อ๋ออ๋อเข้าครับมาเข้าห้องน้ำมาเข้าห้องน้ำมาอาบน้ำอ่ะ
พี่
โอ้ย
อะไรนะน้อง
เชื่อ
พี่ทาสุดแขนเลยป่ะเนี่ย
ครับที่แขกคืออะไรวะ
ครีมตัวเนี้ยพี่ทาสุดแขนเลยป่ะ
แขนไหนอะ
ผมทับปกพี่
เขาให้ไปไหนวะเนี่ย เจ๊กลัว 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 ถ้าเขารู้มันจะไม่ได้จบแค่ที่เขารู้นะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย หนูอันนี้ใช่ไหม หนูเจเจใช่ไหมหรือ
ใช่ใช่ครับ
โอเคโอเค
หนูกลัวลุงหนูเต็มเลยถ้าหนูโดนจับได้นี่หนูโดนแน่
ทำเสียงปกติทำเสียงปกติจะไม่
โอเคครับได้ครับ
หนูชื่ออะไรในเนี้ยชื่ออะไร
ชื่อแอนแอนค่ะ
แอนแอนเออเนี่ยจำไม่ได้มาเข้ามาเข้ามา
แอน
เดี๋ยวไปตามพวกเขามาให้ แกเลขอะไรกันขอ อ่ะเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โห เต็มกราฟ
อุ้ย
นี่ค่ะ
ตีว่าไงคะ
อันนี้เขาเหมาเจ๊หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ หนูก็ไปอยู่กับคุณไดมอนด์เฮดไง
นี่ค่ะเรา
อย่าทิ้งหนู หนูกลัว50,000เจเท่าไหร่50,000 50,000 50,000หนูเต้นของหนูอยู่ตรงนี้ละกัน หนูแค่นี้พอเบาๆโยก
เข้าแบบว่าที่ 1.0เท่าไหร่นะคะ
เบาๆๆถ้าเขารู้ว่าหนูอยู่ในสภาพนี้ เขาจะพิจารณาเรื่องการจบโลของหนูใหม่ไหม เขาจะฟ้องป้าหรือเปล่า
อะไรนะครับผม
ลุงอย่า
อ๋อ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 โอเคครับ นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแอนแอนค่ะ
โอ้โหที่บอกว่ารับค่า500,000เลยเหรอครับ
ได้ค่ะ
แล้วอันนี้ทำไม50,000ถึงมาเลยครับ
อันนี้มายืนเฉยๆค่ะ ของมันดีต้องเข้าใจหน่อยนะคะพี่ชาย
อ๋อ
ลุงอย่ามายุ่งกับหนู
โอเคครับ ทำงานนี่นานยังครับ
วันแรกเลยค่ะ
วันแรกเลยครับ
ใช่ค่ะ
รู้สึกไงครับ
ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ค่ะ แต่พอได้อยู่
ชอบไหมครับชอบไหม
เออไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเพิ่งลองทำ
ต้องทำกี่รอบถึงจะชอบล่ะครับ
จนกว่าจะเจอคนที่ถูกใจอะค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ได้
พอดีทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ได้ครับได้ได้ครับ
ลุงอย่าถามเยอะดิเจ๊จะโดนค้าไหมอ่ะแล้วถ้าลุงเขาเรียกเราเราต้องทำยังไงอ่ะถ้าสมมุติว่าลุงเขาเรียกหนูไปหนูต้องทำยังไงอ่ะแล้วถ้าเขายอมจ่ายเพราะว่าหนูก็ให้ตังค์เขาไปแล้ว500,000แล้วถ้าเขายอมจ่ายแล้วเขาเรียกหนูไปหนูต้องทำยังไงหนูต้องทำตัวยังไงอ่ะหนูต้องทำยังไงอ่ะหนูจะไม่ทำได้ไหมอ่ะหรือว่าหนูจะต้องทำแบบนั้นกับเขาแล้วหนูทำไม่ได้หนูทำไม่เป็นนะอายุหนูยังไม่ถึงด้วยซ้ำอ่ะหนูต้องทำยังไงดีหนูต้องทำยังไงดีอ่ะเสียงเจมันเปลี่ยนไม่ได้อ่ะเจว่าเขารู้แน่เลยว่ะไม่งั้นเขาไม่น่าถามนะนิสัยของลุงแจ็คกู้เขาเป็นคนที่เขารู้แล้วแล้วเขาไม่ค่อยถามนะเขาก็จะอยู่ของเขาเฉยๆแต่แล้วว่าเขาต้องสงสัยหนูแน่เลยอ่ะ เขาต้องสงสัยแน่ๆเลยอ่ะสงสัยเราจะคิดไปเองนั่นแหละ เขาไม่รู้หรอก เราปลอมตัวขนาดนี้ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะใส่ชุดแบบนี้ได้ เจไม่เคยใส่ส้นสูงด้วยซ้ำ เราจะรู้ได้ไงว่าเจใส่ส้นสูงตอนนี้ไม่รู้หรอก นี่มันแอนแอนต่างหากไม่ใช่เจเจสักนิดกลัวอะไรอ่ะ กระทืบยังโดนมาแล้วเลยจะโดนจบโดนยังโดนมาแล้วเลยเรื่องแค่นี้ทำไมเจต้องกลัว
ไม่
โอ้โห มาปิดกล้องเลยก็โอ้ยโอ้ย
กลัวอะไรครับ
เออ
ไม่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 กูแค่ฟังเฉยๆตัด
หนูเต้นอยู่ในซอกไม่บอกใครตรงนี้คนเดียวแล้วครับหนู
ข้างในมันดูน่ากลัวค่ะหนูก็เลยมาเต้นข้างนอกคนเดียว
อ๋อหนูแต่หนูไม่ได้น่ากลัวเหมือนข้างในใช่ไหม
ได้ค่ะ
เต้นกับหนูได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เงี้ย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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เงี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
หนูเป็นเพื่อนพวกเขาเหรอครับหนูเลยไปทำงานแบบนี้กับพวกเขา
โดนหลอกมาทำค่ะ
เอ้า ทำไมเขาถึงหลอกหนูมาทำล่ะครับ
เขาบอกว่ามีงานแล้วก็ได้เงินดีค่ะ
โอ้หนูก็เลยหิวเงินถูกต้องไหม
ใช่ค่ะพอดีต้องเลี้ยงพ่อแล้วก็ลุงที่ป่วยเป็นโรคพิการทางการเงิน
ชีวิต โคตรรันทดเลย
รันทดมากค่ะแต่ละคนไม่มีเงิน
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วไม่พูดสักคำแต่ขยันมาจังเลยเนี่ยแล้วถ้าหนูไม่ชอบแล้วทำไมหนูต้องมาทำตรงนี้ด้วยครับทำไมหนูต้องเปลี่ยนชุด มารับงานตรงนี้ด้วยอ่ะ
มันจำเป็นค่ะพอดีพ่อกับลุงเขา ยากจน หนูจำเป็นที่จะต้องหาเงินไปเลี้ยงดูพวกเขาค่ะ
โอ้โหเขาติดหนี้เหรอครับหรือยังไง
เขาแทบไม่เหลืออะไรในตัวแล้วค่ะ
ผมไม่ค่อยเต้น
ไม่เหลืออะไรเลย
สงสารแท้ แล้ววันนี้ได้กำไรหรือยังครับได้เงินบ้างยัง
ยังไม่ได้สักบาทเลยค่ะ
แสดงว่ามันหนูก็ต้องใช้ความสามารถของหนู สักนิดนึงในการที่จะเรียกแขกถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว หนูมีอะไรโชว์ไหมล่ะ
ไม่มีเลยค่ะพอดีเพิ่งมาทำงานครั้งแรกอะค่ะแบบสดใหม่เลยก็เลยยังไม่ค่อยเป็นงาน มันต้องเรียนรู้ก่อนนะคะ ขนาดคนที่เขาเป็น
ลุงของหนูเสื้อผ้าเขายังไม่ค่อยมีใส่เลยค่ะหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
แม่ขอทานชัด
รันทดตรงที่ดันมีลุงหลายคน
ๆโอ้โหครอบครัวใหญ่ซะด้วย แต่ว่าแต่หนูชื่ออะไรครับนี่หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อแอนแอนค่ะ
แอนแอนนะอ่ะน้องแอนแอนเออลืมเลย
พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
โอ้พี่ชื่อตีนะครับ แล้วทำไมหนูถึงเรียกค่าตัวหนูตั้งไอ้นี่ล่ะ500,000 เลยล่ะ
อะไรวะน่ะ
เพราะหนูไม่เคยทำค่ะ
พี่ตีดูแลหน่อยพี่คาราเต้มาไงวะน่ะ
เฮ้ย you it's not this place this just dance like here นะ
ไปดิ
like this นะ like that นะ
ไอ้ลุงเหม็น ไป
แล้วหนูเลิกงานแล้วหนูต้องไปไหนต่อครับนี่น้องแอนแอน
น่าจะเอาข้าวไปให้ลุงอะค่ะเขาไม่มีเงินกินข้าว
เขาติดคุกเหรอครับหรือยังไง หรือว่าเขาไปขอทานหรือว่ายังไง
น่าจะขอทานนะคะ มีสองอย่างก็คือขอทานกับมิจฉาชีพ
โอ้โห
ลุงหากินเองไม่ค่อยได้ก็เลยต้องดูแลลุงกับพ่อค่ะ
ดูเขาที่นั่นในจุดเลยชีวิตเขาน่าสงสารขนาดไหน
ฝากสีมุมห้องไว้ทุกคนนะครับผม
ครับผมน้องเขาน่าสงสารเลยแจ็คเอ้ยหาเงินเลี้ยงลุง
เหรอ
ใช่มาเป็นโดยเขาหลอกว่าเป็นเด็กเอ็นอีก
ใช่ค่ะลุงไปขอทานไม่ค่อยมีเงินค่ะกินข้าวยังไม่มีเลย คุณพี่ก็เป็นยาจกเหมือนกันเหรอคะ
อ๋อก็ไม่ได้พยายามจกหรอกครับพี่ก็มีมาเที่ยวแต่ก็แบบไม่ได้เที่ยวสุรุ่ยสุร่ายเหมือนคนอื่นนะก็เที่ยวเพื่อให้แบบให้รู้สึกว่าได้เที่ยวละครับหนู
ดีจังเลยนะคะเที่ยวฟรีด้วย
หนูก็อย่าไปเออไม่ฟรีนะลุงเสียไป25,000นะครับ เก็บ25,000ก็ถือว่าแบบแพงแล้วนะ
เสียให้ใครเหรอคะ
เสียให้เจ๊เจ้าของร้านไปนะหนูก็อย่าไปคิดมากนะครับหนูเอาเวลาสนุกดีกว่าเต้นสนุกดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะไม่คิดมากเลยค่ะ
อืมครับ entertain อ่ะอันหนูลอง entertain ลุงสิฮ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 ิไหนลองสิ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอเอ
อะอะ
อาเอเออาเออา
หมดเวลาแล้วพี่หมดเวลาแล้ว
เออาโอเคหมดแล้วเหรอครับโอเคครับขอบคุณมากครับโอ้ได้เลยครับโอ้ได้เจอกันนะครับน้องแอนแอนเจอกันนะครับ
เจอกันค่ะคุณพี่
ไว้เจอกันนะคะ
โชคดีครับได้ครับ
ครั้งหน้าเดี๋ยวเตรียมเด็ดๆกว่านี้มาให้ค่ะอันนี้ครั้งแรก มารวมรับ
เรียกว่าลุงด้วยเหรอ
มีต่อไหมครับมีต่อไหมครับ
มันจะดีแล้วนะ
รีให้มาใหม่ครับ
เดี๋ยวถามเด็กๆก่อนนะเดี๋ยวเขาคุยกับเด็กๆก่อน
1088ครับด่วนๆเลย1088ครับ
ลูกหนูออกข้างหลังลูกหนูออกข้างหลังใช่ไหมเดี๋ยวนี้พาออก
โอเคครับ1088ครับ
แกเดี๋ยวลูกค้ารอด้านนอกก่อนนะคะ แล้วก็เรียกอะไรคะ
มากเลยค่ะ
เรียกอะไรต่อเลยต่อเลย
ทำไงดีอ่ะ
7อะไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าครั้งแรก first โอเคไหม
มึง หันไปก่อน
หนุกไหมหนุกไหม มันตื่นเต้นดีนะ
ตื่นเต้น
ไม่รู้ว่าใครจะมาบ้าง
เวลามาแล้วลุงอยู่เต็มเลย
แกเข้าใจไหม จับฉันเก่งกันหมดแล้วนะฟัน แล้วอ่ะ
พี่มินไนท์เหรอ
คือสงสารแกมากอะ
อย่าจำได้นะอย่าจำได้นะเว้ย
แล้วเจอแบบโจทย์ด้วยนะไม่ใช่อะไร
พี่มินไนท์เหรอ
เจอคนอื่นไม่เป็นไรเลย
เอาพี่มินไนท์
เรียบร้อย
พี่มินไนท์ลุงหนูมาเต็มเลยหนูทำไงดี
เห็นแล้ว
พาลูกฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
โอเคไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ออกทางร้านออกทางร้านออกทางร้าน
ไปเร็วไปเร็ว ทำไงดีอ่ะ
เจ๊ออกตรงไหนอ่ะ
งานเข้าแล้วอ่ะมามีดูในทวิตดิ ทำไงดีอ่ะ
เจเจไม่หนูเอารถคันนี้มาล่ะลูก เรารู้หมดเลยว่าเป็นหนูอ่ะ
รถโดนขโมยครับ
เฮ้ยใครมีสเก็ตอุ้มเลยอุ้มกันเลยอุ้มอุ้มต่อกันเลยอุ้มต่ออุ้มต่อเลยอุ้มต่ออุ้มต่ออุ้มต่อเร็วเร็วเร็ว
ต่อ
เจอกันที่ร้านเสื้อผ้า
เจอครับ
เจอกันที่ร้านเสื้อผ้าโอ้
โอ้ย
ตรงไหนตรงไหน
หนูโดนกระทืบแน่เลย
โอ้ยลูก มึงขึ้นสะพานมึงขึ้นสะพาน มึงขึ้นสะพาน มานี่มานี่
ไอเร็ว
ไปเร็ว เดี๋ยวกูพาไปกูพาไป เออหลังของนอนเลย